การเกิดเมฆ เมฆเป็นกลุ่มละอองน้ำหรือผลึกน้ำแข็งขนาดเล็กจำนวนมากที่ลอยอยู่ในอากาศ เกิดจากการควบแน่นอนุภาคขนาดเล็กในบรรยากาศ ก่อตัวขึ้นเมื่อมีการยกตัวของก้อนอากาศผ่านความสูงเหนือระดับควบแน่น กระบวนการยกตัวของอากาศ หลักการ การก่อตัวของเมฆจะสัมพันธ์กับความดันและปริมาตรภายในเมฆเท่านั้น แต่การยกตัวของเมฆจะขึ้นกับอุณหภูมิตามความสัมพันธ์ดังนี้ ก้อนอากาศขยายตัว ความหนาแน่นลดลง ก้อนอากาศหดตัว ความหนาแน่นเพิ่มขึ้น เสถียรภาพอากาศ หลักการ สภาวะของบรรยากาศที่ช่วยส่งเสริมหรือยับยั้งการเคลื่อนที่ของก้อนอากาศในแนวดิ่ง ไม่มีเสถียรภาพสมบูรณ์ อัตราการเปลี่ยนอุณหภูมิตามความสูงของสิ่งแวดล้อม เงื่อนไขดังกล่าวทำให้ก้อนอากาศถูกยกตัวตลอดเวลา มีเสถียรภาพสมบูรณ์ อัตราการเปลี่ยนอุณหภูมิของมวลอากาศแห้ง เงื่อนไขดังกล่าวทำให้ก้อนอากาศถูกยับยั้งการยกตัวตลอดเวลา มีเสถียรภาพแบบมีเงื่อนไข อัตราการเปลี่ยนอุณหภูมิของมวลอากาศชื้น เงื่อนไขดังกล่าวทำให้ก้อนอากาศถูกยับยั้งและยกตัวขณะที่ยังไม่อิ่มตัว
อากาศชนิดที่ไม่มีเสถียรภาพสมบูรณ์ อุณหภูมิภายในอากาศสูงกว่าอุณหภูมิภายนอก ส่งผลให้อากาศเกิดการยกตัวขึ้นได้ง่าย ทำให้อากาศสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพได้ง่ายขึ้น ไม่มีเสถียรภาพแบบสมบูรณ์ อากาศชนิดที่มีเสถียรภาพสมบูรณ์ อุณหภูมิในก้อนอากาศต่ำกว่าอุณหภูมิภายนอก ทำให้อากาศไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพได้ ก้อนอากาศจึงลอยขึ้นในลักษณะคงตัว มีเสถียรภาพแบบสมบูรณ์ อากาศชนิดที่มีเสถียรภาพแบบเงื่อนไข ช่วงแรกอุณหภูมิในก้อนอากาศน้อยกว่าอุณหภูมิภายนอก ส่งผลให้อากาศไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพจึงอยู่ในช่วงอากาศเกิดเสถียรภาพ ช่วงที่สอง เมื่อระดับความสูงมากขึ้น อุณหภูมิในก้อนอากาศมีการเปลี่ยนแปลงช้าลง เมื่อเทียบกับอุณหภูมิภายนอก ส่งผลให้เมื่อระดับที่อุณหภูมิภายในก้อนอากาศและอุณหภูมิภายนอกมีค่าเท่ากันแล้ว อุณหภูมิภายในก้อนอากาศจะมีค่ามากกว่า ทำให้ก้อนอากาศสามารถยกตัวเปลี่ยนสภาพได้ง่ายขึ้น
กลไกการยกตัวของอากาศ อากาศที่มีอุณหภูมิสูงจะมีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศโดยรอบ ทำให้อนุภาคอากาศเกิดการยกตัวสูงขึ้น การเกิดลมพัดขึ้นตามความชันของภูเขา ส่งผลให้อากาศถูกยกตัวสูงขึ้นทางด้านหน้าของภูเขา แล้วเคลื่อนต่ำลงมาตามลาดเขาด้านหลัง ก้อนอากาศบริเวณผิวโลกถูกแรงจากบริเวณอื่นกระทำจะส่งผลให้ก้อนอากาศยกตัวขึ้น แนวปะทะอากาศ รอยต่อของมวลอากาศที่มีอุณหภูมิแตกต่างกัน แนวปะทะอากาศเย็น มวลอากาศเย็นดันมวลอากาศอุ่น ยกตัวสูงตามแนวดิ่ง เกิดการก่อตัวของเมฆก้อน ทำให้อากาศแปรปรวนเกิดฝนตกหนักในบริเวณแคบๆ แนวปะทะอากาศอุ่น มวลอากาศเย็นจมตัวลงด้านล่าง มวลอากาศอุ่นยกตัวสูง มีฝนตกกระจายเป็นบริเวณกว้าง ฝนตกไม่หนักมากแต่ตกเป็นเวลานาน
แนวปะทะอากาศรวม มวลอากาศเย็นมีคุณสมบัติต่างกัน เคลื่อนที่เข้าหากัน แล้วดันมวลอากาศอุ่นให้ยกตัวขึ้นในแนวดิ่ง สภาพอากาศเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง แนวปะทะอากาศคงที่ มวลอากาศอุ่นและมวลอากาศเย็นเคลื่อนที่เข้าหากัน แต่ไม่เคลื่อนที่เข้าแทนที่กัน ชนิดของเมฆ เมฆชั้นต่ำ ความสูงน้อยกว่า 2,000 เมตร องค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นละอองน้ำหรือหยดน้ำ 2. เมฆชั้นกลาง ความสูง 2,000 ถึง 6,000 เมตร องค์ประกอบภายในเป็นละอองน้ำบวกผลึกน้ำแข็ง 3. เมฆชั้นสูง ความสูงมากกว่า 6,000 เมตร องค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นน้ำแข็ง การเรียกชื่อเมฆ คำนำหน้า เพรฟิกซ์ บอกความสูงของฐานเมฆ สตราโต เมฆชั้นต่ำ อัลโต เมฆชั้นกลาง เซอร์โร เมฆชั้นสูง คำลงท้าย ซัฟฟิกซ์ บอกรูปร่าง คิวมูลัส เมฆก้อน สตราทัส เมฆแผ่น